โอ้โห โอ้โหผมอยากให้กินทะลุจอได้เนาะครับเนาะ มัน เอ้ยหอม ครับสวัสดีครับวันนี้มาปะกันแล้วครับมีเมนูเด็ดนะครับวันนี้นี่ครับอันนี้คือจิ้นน่องลายนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณกิโลนึงนะครับกิโลกว่านะครับนี่เราจะมาแกงปลาครับแกงป่าจิ้นน่องลายครับรับรองเด็ดครับเมนูนี้เด็ดแน่นอนครับมาติดตามกันเลยครับ เกลือครับสักหนึ่งช้อนชา พริกไทยเม็ดครับสักหนึ่งช้อนชานะครับ กระเทียมครับสักสี่หัวนะครับ กระชายนะครับสักสี่ช้อนนะครับ ข่านะครับข่าก็สักสี่ห้าช้อนนะครับสักห้าช้อนนะครับ จะไคร้หรือตะไคร้นะครับสักสามหัวนะครับ ผิวมะกรูดนะครับสักหนึ่งช้อนนี้นะครับ หอมแดงครับสักแปดหัวนะครับ อันนี้กับพริกแห้งนะครับพริกแห้งนี้ใส่เยอะๆเลยนะครับตามชอบอันนี้ผมใส่ไปประมาณสัก สามสิบเม็ดได้ครับ แกงปลาต้องรสจัดๆนะครับเครื่องถึงๆ กะปิครับหนึ่งช้อนนะครับ บะเขือพลอยหรือบะเขือเปราะนะครับสักแปดลูกนะครับแปดแกนนะครับผ่าครับ ผ่าแล้วแช่น้ำไว้นะครับ นี่นะครับผ่าเสร็จแล้วแช่น้ำไว้นะครับ ใบกะเพรานะครับเด็ดเด็ดนะครับสักหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับเรียบร้อยหนึ่งถ้วยนี่เลยนะครับหนึ่งถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ พริกหยวกแดงนะครับนี่นะครับสักสี่ สี่เม็ดนะครับ หั่นนะครับ กระชายนะครับกระชายขาวนะครับหั่นฝอยหั่นเป็นทางยาวนี่นะครับเนี่ยประมาณสักขนาดเนี้ยจานหนึ่งนะครับ แขว้งหรือบะเขือพวงนะครับเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดนะครับสักประมาณสักหนึ่งถ้วยขนาดนี้นะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับสัก เจ็ดแปด ใบนะครับ ใส่น้ำมันไปน้อยหนึ่งนะครับ เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ ครับ ผัดพริกแกงหอมแล้วครับ จิ้นลงไปผัดเลยครับเอาเนื้อลงไป ครับให้แค่เนื้อพอหดหดตึงๆนี่นะครับ น้ำล้างครกครับผม เติมน้ำลงไปนะครับให้ท่วมจิ้นเลยนะครับ โอเคครับเติมน้ำให้ท่วมนะครับ ปิดฝาครับ เอาละครับนี่ครับได้เวลา น้ำเดือดแล้วนะฮะ อืมหืมหอมชุยเลยครับเพื่อนๆโอ้โห นี่นี่นี่ ช้อนเอาฟองออกนะครับ ผงนัวครับหรือผงชูรสตามชอบเลยครับ น้ำปลาครับน้ำปลา หนึ่ง สองทัพพีก่อน ชิมครับ น้ำปลาสักน้อยหนึ่งครับอีกหนึ่งทัพพีนะครับ ชิมอีกที่ โอเคเลยครับโอเคแล้วครับ นี่นะครับกระชายใส่ไปก่อนนี่ พริกครับติดซอยไว้ใส่ไปเลยครับ บะแขวงหรือบะเขือพวงใส่ไป บะเขือครับ โอ้โหหอมฉุย นะครับ บะเขือบ่ต้องคือสุกจนเละนะครับมันจะบะลำนะครับ นี่นะครับเนี่ย ลงไปประมาณขนาดนี้กันโอเคแล้วครับบะเขือครับ ใบมะกรูดฉีกใส่ไปครับ นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดใบกระเพรานะครับนี่ใส่ไป แล้วก็ ปิดเตาเลยครับนี่ โอ้โห โอ้โหผมอยากให้กินทะลุจอได้เนาะครับเนาะ มัน เอ้ยหอม โอ้โหดูครับดูดู สีสัน อยากกดปุ่มอยากมีปุ่มอ่า กลิ่นนะครับปุ่มกดกลิ่นออกไปได้นะครับ โอ้โหสะใจขนาดเลยครับนี่ครับแกงป่า จิ้นน่องลายหรือเนื้อน่องลายนะครับเหมาะขนาดเลยครับเพื่อนๆครับ โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะครับครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ